สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้าในแอปร้านค้านารวยของพวกเรา ซึ่งเป็นแอป e-commerce นะครับผสม Single Network นะครับเป็นแอปที่สร้างรายได้นะหรือว่าสร้างเงินให้พวกเรา นะอย่างไม่มีขีดจำกัดนะทุกท่านก็โหลดแอปมาได้เลย นี่คือแอปนารวยของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปนารวย นะครับทุกท่านก็จะได้เจอในส่วนของหน้าหลักนะครับอันนี้คือหน้าหลักเนาะถ้าเกิดพวกเราจะไปสั่งซื้อสินค้านะครับที่ network ของเราที่กินใช้เชื่อมโยงกันทั่วประเทศนะครับ ก็เข้าสู่เมนูการสั่งซื้อได้เลย ถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่มีรหัสสมาชิก หรือว่ายังไม่มีผู้แนะนำให้ไป เรียกว่าขอ ID หรือว่ารหัสสมาชิกจากผู้แนะนำก่อน แล้วก็ค่อยมาสั่งซื้อ ในเมนูนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูประวัติการสั่งซื้อให้ท่านคลิกเข้ามาที่สั่งซื้อก่อนได้เลย เมื่อทุกท่านมีรหัสสมาชิกแล้วเข้าระบบแล้วนะครับ ระบบ เมนูแอปของเราก็จะเข้ามาสู่หน้าให้ทุกท่านได้เลือก สั่งซื้อสินค้าทุกท่านก็มาเลือก สินค้าได้เลยเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ จะมีทั้งสินค้าสบู่ยาสีฟันกาแฟ นะทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของโปรโมชั่นของเราให้เลื่อนลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ท่านจะเห็นในส่วนของสินค้ามากมายหลากหลายที่พวกเรากินใช้นะครับ แต่ละตัวแต่ละอย่างนะส่วนมากจะเป็นสินค้าที่เรียกว่ามีใบจดแจ้ง แล้วก็มีในส่วนของ การเชื่อมโยงรายได้ของเราเนี่ยทั่วประเทศเลย ให้ทุกท่านนะครับ เลือกสินค้าหยิบใส่ตะกร้านะครับ ไม่ว่าท่านชื่นชอบสินค้าตัวไหนก็หยิบใส่ตะกร้าได้เลยวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน นะเรียกว่าหยิบใส่ตะกร้าลองดู เมื่อหยิบใส่ตะกร้าแล้วนะครับ สินค้าต่างๆที่พวกเราสั่งซื้อสินค้าก็จะมาอยู่ใน เมนูหรือว่าในหน้าชำระเงินของเรานะครับ ก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้เราเพิ่มลงในรถเข็นแล้ว ให้เรากดชำระนะครับ แล้วก็ตรวจสอบในส่วนของสินค้าของเรา เราต้องการกี่ชิ้นกี่อย่างนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ก็มาเปลี่ยนแปลงในหน้าที่2นะครับของเราที่กดชำระเงิน ให้เปลี่ยนแปลงอาศัยปริมาณใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยกดอัปเดต หรือว่าอยากจะลบก็ลบได้ หรือว่าอยากจะไปต่อก็กดไปต่อตาม ตัวสีม่วงๆ แล้วก็กรอกข้อมูลชื่อที่อยู่ ที่อยู่ที่จะรับสินค้านะครับลงไป ถ้าเกิดพวกเรา อยากจะเปลี่ยนแปลงก็กดกากบาทตรงนี้ได้ หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมก็กดเมนูตรงนี้ข้างล่างนะครับ ที่เป็นสีม่วงๆ ถ้าเกิดกรอกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดไปต่อ หรือว่าท่านไหนที่มี ที่อยู่อยู่แล้วให้กดตรงนี้ครับก่อน แล้วตัวสีไปต่อมันจะ สามารถที่จะเป็นสีม่วงหรือว่าสีน้ำเงินได้เนาะ ก็จะสามารถที่ไปต่อหน้าถัดไปได้ ทีนี้เราก็มาสรุปในส่วนของสินค้าแล้วก็ราคาทั้งหมดว่าเราพึงพอใจไหมถ้าเกิดมันไม่ใช่หรือว่ามันไม่ตรงยอดเราก็สามารถที่จะคลิกกลับนะครับกลับไปแก้ไขก่อนที่จะมาชำระเงินต่อได้เลย เมื่อพวกเรานะครับเข้ามาที่หน้าสุดท้ายวิธีการชำระเงินของเราก็จะโอนผ่านบัญชีธนาคารโดยผ่านบริษัทนารวยนะครับซึ่งทุกท่านสามารถที่จะโอนนะครับตามหมายเลขบัญชีนี้ได้ แล้วก็เลือกแนบไฟล์ที่ตรงนี้นะครับกดเลือกแนบไฟล์เปิดไปที่เมนูไฟล์นะครับของตัวเองแล้วก็เลือกสลิปที่พวกเราแนบมานะครับถ้าเกิดท่านแนบ ในส่วนของสลิปแล้วเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเลือกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะ เรียกว่ามากดลบตรงนี้ก็ได้หรือว่าอัปโหลดตรงนี้ก็ได้นะครับก็อัปโหลดเข้าไป แต่ต้องเป็นไฟล์ของสลิปเท่านั้นนะครับถ้าเกิดมันขึ้นเหตุการณ์แบบนี้แสดงว่าไม่ใช่ไฟล์ ถ้าเกิดพวกเราใส่สลิปนะครับลงไปมันก็จะถูกบันทึก นะแล้วก็อัปโหลดเสร็จสับเรียบร้อยไฟล์ของเราต้องเป็นไฟล์ JPG แล้วก็ PNG นะครับประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดทุกท่านนะครับเรียกว่าอัปโหลดไม่ได้ก็ลองตัดรูปให้มันเล็กลงนะครับแล้วก็กดอัปโหลดใหม่แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับในส่วนนี้ง่ายมากๆเดี๋ยวผมจะลองเลือกในส่วนของไฟล์ใหม่ ให้ทุกท่านเห็นว่า ไฟล์ใช้ไฟล์ไหนเนาะ โอเคผมลองใช้ไฟล์นี้แล้วก็เลือกดูถ้าเกิดมันผ่านมันก็จะบอกว่าผ่านนะครับ เมื่อพวกเรากดผ่านมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้อัปโหลดใบเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ นะถ้าเกิดไม่ผ่านแล้วกด remove หรือว่าลบออกไปก่อนแล้วก็อัปโหลดใหม่จนกว่านะตัวสีม่วงจะเกิดขึ้นนะตรงกดเสร็จสิ้นให้เรากดเสร็จสิ้นไปแล้วเลขในส่วนของคำสั่งซื้อสินค้าของเราเนี่ย ให้เราเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับก็จะเห็นคำสั่งซื้อสินค้าตรงนี้ ที่อยู่ข้างบน นะครับก็ถือว่าเสร็จสับเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับก็จะได้ ในส่วนของหมายเลขนะครับสั่งซื้อสินค้าของเราเนาะ ขั้นตอนการสั่งซื้อก็ง่ายๆประมาณนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะรอรับสินค้าที่บ้านได้เลยขอบคุณทุกท่านนะครับที่เรียกว่าให้การอุดหนุน กับบริษัทนารวยของเราสวัสดีครับ